เราก็ทาเป็น ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะมาทำ prop กล่องของขวัญกันค่ะ โดยเราจะใช้เป็นกระดาษสีน้ำเงินอ่อนอันนี้นะคะ ความสูงของกล่องเราจะให้สูงสองเซนนะคะ แล้วก็ขีดไปติ๊กไปก่อนให้เป็นเส้นยาวๆแบบนี้ นี่นะคะ แล้วก็ตัดออกมาเป็นเส้นยาวๆก่อนหนึ่งเส้นค่ะ โอเค จากนั้นนะคะ เราก็ทำการพับได้เลยว่าจะให้กล่องหนาเท่าไหร่ กว้างเท่าไหร่ อันนี้เราพับแบบกะเอานะคะ ก็ประมาณนี้ กำลังดีมันก็จะได้เป็นกล่องและ ฝั่งนี้เราก็ทากาว ส่วนเกินอันนี้เราก็ตัดออก นี่ก็จะได้เป็นกล่องแบบนี้นะคะ จากนั้นด้านบนยังเป็นรูอยู่นะคะ เราก็ทากาวที่บริเวณขอบด้านบนแบบนี้ แล้วเราก็แปะลงไปในกระดาษสีน้ำเงินได้เลย อาจจะเป็นมุมนี้ก็ได้ ทำแบบนี้พักไว้ แล้วก็รอกาวแห้งค่ะ แล้วเราค่อยมาตัดออก ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้สีแดงทำบ้าง สีแดงจะทำเป็นกล่องกล่องของขวัญเหมือนกัน แต่ว่าเป็นไซส์เล็กกว่านี้นะคะ เมื่อกี้เราเอาความสูงกล่องสองเซนใช่ไหม อันนี้เราขอเป็น หนึ่งจุดห้า ละกัน เป็นกล่องที่เล็กกว่า เราก็วัดเลยค่ะ เหมือนเมื่อกี้เลย หนึ่งจุดห้า อันนี้เป็นกล่องจิ๋วกว่านิดนึงก็จะได้เป็นความสูงของกล่องไซส์เล็ก นะคะ อันนี้เราก็ตัดสักด้านหนึ่งก่อนให้มันตรงๆ แล้วก็พับเลยค่ะ จะกว้างขนาดไหนก็กะกะเอาได้เลย ใช้เศษๆของสีแดงนะคะที่เหลือ จะได้ไม่เปลืองกระดาษเนาะ เราก็มาตัดออก นี่ก็จะได้เป็นกล่องสองอันแบบนี้นะคะ อันนี้แห้งแล้วล่ะ เดี๋ยวมาตัดสีน้ำเงินออกก่อน ประมาณนี้ นี่ได้หนึ่งกล่องแล้ว ก็ได้เป็นกล่องสองกล่องแบบนี้นะคะ จิ๋วๆ นี่ค่ะ เราก็ตัดมาทั้งหมด ทั้งหมดสี่เส้นนะคะ สำหรับสองกล่อง นี้ โอเค เราก็จะทากาว นี่ค่ะ ได้เป็นสองกล่องเรียบร้อยแล้วนะคะ แบบนี้เลย ต่อไปค่ะ จะเป็นพ็อป ต่อไปนะคะ เราจะมาทำพ็อปต้นไม้กันค่ะ ให้ตัดมาเป็นสี่เหลี่ยมก่อน ขนาดก็กะเอาก็ได้ อาจจะอันนี้เรา สี่คูณห้านะคะ ประมาณสี่คูณห้า แต่จริงๆมันขึ้นอยู่ว่าเราจะเอาต้นเล็กต้นใหญ่นะ ตัดมาเป็นสี่เหลี่ยมแล้วพับครึ่งนะคะ อาจจะไม่ต้องแบบ วาด ทำตามที่เราวาดเป๊ะก็ได้ ให้ตัดแบบตกแต่งให้เขาสวยงาม เราได้มาหนึ่งอันแล้วใช่ไหม เราก็ทำอีกอันนึงค่ะ ประกบคู่กัน ทำแบบเดิมเลย อันนี้นะคะเราก็เอามาทาบ นี่ เพราะว่ามันแค่ตัดสองชิ้นแล้วมาประกบกัน นี่ค่ะจะได้สองชิ้นแบบนี้นะ เราก็ทากาวเลย จับให้เขาตรงๆกัน เท่าที่แบบมันจะตรงได้ เราตัดส่วนฐานให้มันตรง เป็นเส้นแบบนี้นะ มันจะได้วางได้ แบบนี้ให้เพื่อนๆทำประมาณสัก สองต้น สามต้นก็ได้ค่ะ ทำไปก่อน อาจจะใช้สีอื่นก็ได้นะ แล้วเราลองเอามาตกแต่งกันทีหลังอีกทีนึง ทุกคน นี่เลย เราไปทำต้นไม้เพิ่มมาแล้วนะคะ ให้ทำประมาณสัก สี่ต้นละกัน เพิ่มไป ก็อันนี้นะคะ เราก็ทำเป็นสี เขียว สองอัน สีชมพู แล้วก็สีออกแบบเทาๆนะคะ นี่ประมาณนี้ สีต้น พ็อปต่อไปนะคะ คือปฏิทิน เราจะให้ตัดขนาด กระดาษเป็นสี่เหลี่ยมยาวๆแบบนี้นะคะ กว้างสองครึ่ง ยาวสิบสองเซน แล้วเราจะมาพับเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ นี่นะคะ เราจะพับสองทบแบบนี้ก่อนนะ อันนี้คือเราก็กะเอาเหมือนกันว่าทบละเท่าไหร่ เดี๋ยววัดให้ดูค่ะ สามเซนครึ่งนะคะ สามเซนครึ่งแล้วก็พับ แบบนี้นะ เราทำให้เขาเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ แล้วเราก็ลองดูว่า จะให้เขาป้านแบบเยอะไหม ถ้าอยากเยอะๆก็อย่างนี้ แต่เราว่าขนาดนี้ค่ะกำลังดี นี่ก็เป็นส่วนที่ทากาวข้างหลังนะคะ ก็จะได้เป็นปฏิทินแบบนี้ อันนี้เราก็ทากาวลาเท็กซ์ได้เลย แปะไปเลย ฟึบ ปฏิทินที่ยังไม่สมบูรณ์ ปฏิทินมันจะมีแบบแผ่นๆข้างในใช่ไหม เราก็ใช้สีขาวเนี่ยค่ะ มาตัดเพิ่มนี้ เราก็ตัดมาสามชิ้นนะ ตัดมาสามชิ้นแล้วนะคะ แล้วเราก็ใช้สีชมพูเนี่ยค่ะ ตัดออกมา อันนี้มันเราจะเอามาหุ้มตัวกระดาษอีกทีนะคะ แต่ว่าตัวกระดาษสามชิ้นนี้เราจะแปะด้วยกาวลาเท็กซ์เข้าด้วยกันก่อน แบบนี้นะ ทาไปแค่ด้านบนอย่างนี้แล้วก็แปะ นี่แปะเข้าไปแบบนี้นะคะ นี่ นี่เลยจะได้เป็นปฏิทินแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเขียนก่อนที่เราจะแปะลงไป เขียนว่าเขียนวันที่แล้วกันค่ะ เอาเป็น สิบสี่ เฟบ สองพันยี่สิบเอ็ด เนาะ นี่ค่ะ กลางไหมเนี่ย เหมือนจะแบบเบี้ยวๆนิดนึง แต่ก็แก้ไม่ทันแล้วนะคะ โอเค พอได้อยู่ ประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็ทากาวได้เลย แปะลงไปเลย ประมาณนี้นะ เรากลางๆเขาออกมานิดนึง จะได้ดูแบบฟูๆเหมือนปฏิทินนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะมาทำขาตั้งให้น้องแมวกันค่ะ โดยให้วัดขนาดกระดาษนะคะ ด้านนี้ สาม เซน ความยาว สิบหก เซนนะคะ แล้วก็ตัดมาเป็นแบบนี้ จากนั้นเราทำเหมือนที่เราทำปฏิทินเลยค่ะ พับเป็นสามเหลี่ยมนะ นี่เราจะมีทั้งหมด สาม สามรอยพับแบบนี้นะ เราก็พยายามให้เขาแบบตั้งเป็น ไม่ ไม่เชิงว่าด้านนี้จะต้องแบบ เก้าสิบ องศานะทุกคน เอาแบบให้ป้านๆนิดนึงก็ได้ แต่ว่าไม่แบบไม่อยากให้เขาเอียงมาก ไม่งั้นตัวน้องแมวจะเอียงนะคะ ประมาณนี้ก็ได้ค่ะ นี่ค่ะ ก็จะได้เป็นแบบนี้ แล้วเราก็เอาน้องแมวมาแปะได้เลยค่ะ อย่างนี้ ทากาวที่ตรงนี้นะคะ หน้าคว่ำ ด้านหลังก็จะเป็นแบบแบบนี้นะ แต่ถ้าเกิดใครมีเวลาทำนะคะ ก็อาจจะแบบว่าตัดหน้าน้องเนี่ย อีกชิ้นหนึ่งนะคะ มาประกบข้างหลัง แล้วก็ตัดเสื้อตัดอะไรมาประกบข้างหลัง แต่นี้คือเราสาธิตให้ดูคร่าวๆก่อนนะ หลังจากที่น้องแมวมีขาตั้งนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราจะมาประกอบ prop ต่างๆ แล้วก็น้องแมวลงบนกล่องกันค่ะ ว่าจะวางอะไรไว้ตรงไหนดี ประมาณนี้ โอเค น่าจะได้ประมาณนี้ เราก็ดูแบบดูเหลี่ยมดูเงาของตัวงานว่า เหลี่ยมมุมประมาณนี้มองแล้วมันสวยไหมนะคะ นี่นะคะ ประมาณนี้ เริ่มแปะจากน้องแมวก่อน เพราะว่าน้องแมวเป็นตัวใหญ่สุดนะคะ แปะให้เขาเป็น center ก่อน อยู่ตรงกลาง พอแปะน้องแมวเสร็จนะคะ ก็มาแปะที่ปฏิทินดีกว่า ให้ปฏิทินแบบว่าเป็น center เหมือนกันตรงกลาง เลยตรงกลาง ฟึบ โอเคค่ะ ต่อไปเป็นกล่องของขวัญ สีแดงด้านขวา กล่องสีแดงนะคะ ก็เวลาแปะก็ทาตรงบริเวณฐานแบบนี้นะคะ ทาไปที่ขอบ โชว์ด้านที่ไม่เป็นรอยสัน ฟึบ นี่แปะไปแล้วต้นไม้อาจจะแบบกดให้เขานานๆนิดนึงนะคะนี่ นี่ แล้วก็ต้นข้างหน้าเป็นต้นจิ๋วนะคะ ต้นสุดท้าย โอเคค่ะทุกคน เราแปะเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวรอ น้องกาวแห้งสักครู่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำส่วนอื่นๆต่อ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะมาทำซองจดหมาย จะให้ตัดกระดาษเป็นสี่เหลี่ยมขนาด ห้าคูณสิบห้า เซนนะ ด้านนี้กว้าง ห้า และยาว สิบห้า เซน จากนั้นค่ะ เราตัดมาสองชิ้นนะทุกคน จากนั้นค่ะ เราวาด เรากะความกว้าง สี่จุดห้า นะคะ สี่จุดห้า เซน แล้วก็ติ๊กไว้ สี่จุดห้า เซน ติ๊กไว้ เป็น สี่จุดห้า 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 นะ แล้วเราก็พับค่ะ อืม ทั้งหมดแบบนี้นะคะ อันนี้จริงๆ ไอ้ สี่จุดห้า อันท้ายสุดไม่ต้องวัดก็ได้นะ ใช่ จริงๆมันจะใช้แค่สามอันแบบนี้แหละ ก็ตัดไปเลย ตัดทิ้งไปก็ได้แบบนี้ จากนั้นทุกคนตัดเป็นสามเหลี่ยมค่ะ ไม่ ไม่ได้ตัดจากตรงรอยพับนะ ตัดขึ้นมาอย่างนี้ วัดขึ้นมาสักหนึ่งเซนก็ได้แล้วค่อยตัด ประมาณนี้ค่ะ แล้วเราก็แบบว่าลบเหลี่ยมเขา แบบนี้ก็ตัดให้เขาโค้งๆนะคะ นี่ ก็จะได้เป็นซองจดหมายเล็กๆ จิ๋วๆแบบนี้นะ วาดสามเหลี่ยมแบบนี้ลงไป ให้เป็นรอยแบบนี้ เห็นไหม แล้วเราก็คลี่ออกมานะคะ แล้วก็ใช้คัตเตอร์ค่ะ กรีดให้เขาเป็นโค้งๆเหมือนภูเขาแบบนี้ ตรงนี้คือเราจะทำเป็นแบบว่า อย่างเงี้ยค่ะ ใส่เข้าไป แล้วก็เพื่อนๆก็ทำอีกชิ้นหนึ่งเหมือนกันเลยค่ะ นี่ค่ะทุกคนได้มาเป็นซองจดหมายสองอันแล้ว เดี๋ยวเราจะเอาซองจดหมายค่ะไปแปะบนกล่องเราได้เลย การแปะซองจดหมายนะคะ อย่างที่เราเคยบอกไปว่าถ้าสมมุติกระดาษมีเนื้อที่กว้างเนี่ย ไม่แนะนำให้ใช้ลาเท็กซ์ เพราะว่ากระดาษมันจะทำ มันจะทำให้กระดาษย่น แนะนำให้ใช้กาวพริบแบบนี้นะคะ หรืออีกยี่ห้อหนึ่งเป็นกาวยูฮูที่มันเป็นสีใสๆ แนะนำให้แปะใน แปะกระดาษในบริเวณกว้างๆชิ้นใหญ่ๆนะคะ นะคะ กะให้ตรงกลาง อืม ถ้าใครไม่มีกาวตัวนี้นะคะ ใช้สองหน้าบางก็ได้ แบบนั้นกระดาษก็ไม่ย่นเหมือนกัน แต่สองหน้าบางเราต้องกะตำแหน่งให้ชัวร์ๆเลยเราก็แปะ เพราะว่าสองหน้าบางแปะไปแล้ว เวลาจะลอกมันลอกยากนะคะ กระดาษอาจจะขาด แต่อันเนี้ยด้วยความที่กาวมันยังไม่แห้งใช่ไหม เวลาเราแปะลงไปอะเรายังขยับได้ เลื่อนซ้ายเลื่อนขวาได้ นิดนึง แต่สองหน้าบางคือไม่ได้นะคะ แปะแล้วแปะเลย ส่วนก็เป็นซ้ายขวาแบบนี้นะคะ ส่วนข้างหลังกับข้างหน้า เดี๋ยวเรามีเพิ่มอะไรอีกนิดนึงค่ะ นี่ค่ะทุกคนเราได้ไปเพิ่ม detail บนและล่างนะคะ ก็เป็นสี่เหลี่ยมธรรมดานี้ แล้วก็พับครึ่งนะคะ แล้วก็ตัดมุมให้โค้ง เป็นแบบเป็นการ์ดเล็กๆแบบเปิดปิดได้นะคะ ข้างในอาจจะแบบเขียนข้อความหรือใส่รูปก็ได้นะตรงนี้ ทั้งบนและล่างเหมือนกันนะคะ ส่วนข้างๆก็อาจจะแบบแปะรูปเล็กๆ หรือว่าเขียนข้อความก็ได้ตรงนี้นะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการตกแต่งข้างใน เดี๋ยวเราลองมาปิดฝากันว่าครอบแล้วจะเป็นยังไงนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะ นี่ค่ะทุกคนเราเอาไปผูกริบบิ้นมาแล้วนะคะ แล้วก็จะมีป้ายแท็กข้างหน้าแบบนี้ เพื่อนๆอาจจะหาป้ายแท็กสวยๆนะคะ มามัดเป็นโบแบบนี้ก็ได้ อันนี้เราก็ผูกแบบง่ายๆนะคะ มัดๆไปเดี๋ยวเราลองมาแกะกันดีกว่า ว่าด้านในนั้นเปิดออกมาแล้วมันจะเป็นแบบไหนนะคะ มาแกะกันเลย พร้อมนะ จำไม่ได้ว่าอันไหนคือด้านหน้าทุกคน หนึ่ง สอง สาม ผิดฝั่งค่ะ นี่เลย นี่นะคะก็จะเป็นงานของขวัญวันวาเลนไทน์ เป็นกล่อง Surprise Box นะคะแบบนี้ คือขั้นตอนการทำมันอาจจะมีหลายขั้นตอนนิดนึงนะคะ แต่เชื่อว่าถ้าทุกคนค่อยๆใจเย็นๆทำไปทีละสเต็ป คิดว่าจะต้องทำออกมาได้แน่นอน ถ้าเกิดใครมีข้อสงสัยตรงไหนอยากคอมเมนต์สอบถามก็ถามมาได้เลยนะคะ นี่เอาไปทำตามกันนะคะทุกคน ครั้งต่อไปเราจะมีคลิปอะไรมาสอนอีก รอติดตามชมกันนะ วันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย